สวัสดีครับพี่น้อง เดิกๆ ตอนเดิกๆ ครับ
มันจะยางมันจะตายแค่เดียว
นี่มันถึงมันยังยางยากอีหลี มันตลุดตลุดเลย
บ่พอ
ไม่หยังนะ
โอ้ อากาศหนาวเย็นดีพี่น้อง
ต้นไม้เจ้าคือว่าตายแล้วคือเหี่ยวแท้
พ่อหลอดไปใส่
ว้าย ผู้ใดมาเห็นอีหยังมาที่นี่
เย้ พ่อใหญ่หลอดไปใส่ บอก
จังซี่เหรอ คันว่ามาเอง
ไปสิขอของดีแล้ว
ไปหดต้นไม้แล้ว
อู้ พี่น้องนี่สระอยู่ข้างหลัง สระสองทางนี่สระนี่ก็สระ
มันก็เฮ็ดใส่จังซี่แหละ เฒ่าเอ้ย
บ่ได้ลักเด้อ
แยกหน้าที่กันนะเฒ่าเนาะ ความฮักความแพงเจ้า ขอให้เจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ขอของดีก่อน
ให้เจ้าเนี่ยเป็นผู้ไปตักนะเฒ่าเด้อ ไปหัว
ว้าย
เอา เจ้านั่นแหละตัก ข้อยสิเป็นผู้หดนะ
เอาละ เอาละ ให้ฉันกัน ผู้เจ้าไปตัก ข้อยสินั่งเบิ่งไป
เอาไปเอาไป
โอ้ย เอาน้ำฮ้อนพี่น้อง เดี๋ยวต้มน้ำฮ้อนก่อนครับ มาขอกาแฟเพิ่นพี่น้อง เดินเดินเดินก็ได้ รบกวนนี่พอเฮ็ดหยังนี่ก็ได้ เดิกๆ เดินมานอนติ นั่งเลย หนาวบ่ บ่หนาวปานใด ต้มน้ำฮ้อนของพี่น้อง ฝากถือหน่อย พี่ฝากถือเนี่ย เดี๋ยวเฮ็ดกิจกรรมยามดึก
เอาไปซ่อมแล้วนะเนาะ
ยังต้มกาแฟบ่ โอ้
โอ้
โอ้ย อย่าไปใกล้นะ ไหมาลักษณะนั้นน่ะ โอ้ย บ่ให้คนนะ บ่ให้ผีก็ให้ขี้ได้นั่นน่ะ
ใส่หลายบ่ได้พี่น้อง สิฮ้อนซ่า เร่งด่วน
อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้มัน ปล่อยมันไปนำน้ำมันนะ
โอ้ย เหลืออยู่
มาหน่อย
ทั้งกินทั้งจูบ
เด็กน้อย เด็กน้อยไปนะ
ว่าเอาดิ
ไปไหนอีก
โอ้ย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 มันละเป็นโพโวเพเว่เว้ย
โอ้ยเป็นจังได้สั่งว่าเอาลูกเอาเต้ามาเลี้ยงแท้
เจ้าของไม่อยู่แล้วร่าเริงหน่อย
มาเป็นแต่เลี้ยงตัวแต่อีพ่อกูเอ้ย
แม่ มัน
เจ้าของสูบยาสูบอยู่
อุ้ยมันก็ทอกันดีแล้วบัดนี้
พ่อ
ฮะ
ปักนี่หน้าตาคือข่อย
คลายเครียด
โอ้ย โอ้ยขนาดตาคือมึงไปก้อนมันจะไปรับหน้าดิไป โอ้ลูกชายสับตัวเนี่ยเถ่า
เฮ็ดจังไดเฮาสิมีน้ำนมให้ลูกกิน
มันสิยากที่ยังเนาะคอยได้หมอยาเก่าตอนนั้น10 บ้านสร้างหาบ้านลือแถวเมียงสุรินทร์ศรีสะเกษกับสาลือว่าข่อยเนี่ยละเว้ย
คือว่าเป็นตาดีนะอีดีติเฒ่า
ว้ายข่อยนี่มียาดีตัวเนาะ
ยาเนาะ
เอาโอ้ยว่ากูสร้างหน้าเคยเสียงมาหีดำไหมล่ะ กินบ่พอ3 เดือนนี่หีตูดเต็มดากได้ไหมล่ะ กินแล้วนี่เจ้าสิได้ยางจังซี่ได้ล่ะ
รอน้ำร้อนฮะ
ก็สร้างมาเลยเนาะ
มันเป็นหยัง
เจ้าคือมาบอกให้ข่อยเป็นตะไปยากแต่พอเอ้ย
บ่ยากดอกเท่ากันต้มไปไงแล้วข่อยสิลงไปน้ำ
ตอนนี้ ยายกำลังพอให้เด็กน้อยพี่น้อง
แม่คะเอาน้ำจักหมอบ่คะ
หมอเลย
ว้าย
อาจารย์บ้านก็เอาไปเลย
เอา
อาจารย์บ้านแม่นครับอุ้ยบ่ต้องเอาดอกมันตัวน้อยๆนึง
ไปนี่เดี๋ยวเบิดกันนะ
เอา
พูดน้อยๆนึงมัน
เจ้าของบ่จักไปไส
นั่นๆคุณแม่เพิ่นนั่นเพิ่นว่าอยากได้จักหมออยู่พะนะเพิ่นสิไปปั่นกันกิน
พูน
โอ้ยโอ้ปันกันกินเล็กติแม่
พ่อ
ฮะ
ข่อยว่าแล้วข่อยสังเกตที่แม่หวานอยู่
สังเกตดิแม่
เออว่าอยากไปอนามัยหวานว่าอยากไปขี้ดอก
โอ้ย
แม่บ่ทันได้กิน
แสดงว่าเราไม่ได้หนักนม
อันแล้วหนักยังกัน
หนักหี
แม่มึงได้แม่มึงได้
เอาตรง
อันนั้น
เอาเราปากกิน
เอาตัดใจเสียไปเสียมือว่าเอา
เดี๋ยวว่า เอาเราปากกิน
ไปไปเฒ่าข่อยอยากกินแล้วมันสิใหญ่สิตูนสิซ้ำใดก็สร้างข่อยสิไปต้มกินให้ลูก
สวัสดีครับ
อยากกินน้ำนมให้ลูกไปเฒ่าไป
อย่านอนหลับบ่ครับ ย่างเล่นบ่ครับ
เอาผู้นอนอยู่ในตู้หลานอยู่นี่นะคะ
ย่างเล่นบ่ครับ ย่างเล่นบ่ครับ เขาว่าตีกันเนาะมื้อนี้ โอ้ยลิขสิทธิ์อีกแล้ว เอาครับย่างต่อย่างต่อย่างต่อ ได้แล้วครับพี่น้องมาจูบแล้วมาจูบแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่ ขอบคุณพ่อหลอดนะฮะตอนนี้หมดแล้วนะครับหมดซองหมดถุงด้วยนะ <laughs> มีเยอะใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรยังมีอีกเยอะ เยอะ
อยู่ไหนครับ
ในรัง
โอเคครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ได้คุยนะไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้ใช่ไหม บาท
ไม่ได้
นี่พี่น้อง โอ้ก่อนแล้วว่าสิหาสปอนเซอร์ให้
กินฟรี
กินฟรีนะครับ
ถ้าจะเมตตาก็ โอนมาได้
<laughs>
โอนมาได้แล้วซื้อตุนไว้เลย
แม่นบ่ เสื้อตัวมานี่นี่เนาะ
อยากให้ทั้งวงมานี่เลยมากินนี่เลย
อ๋อ หนูจะจือเอา
เราจะผูกพันธมิตรกันมาแบบ
โอ้หนูจะจือเอา
ไม่ต้องอยู่กันแบบ
เนาะ
ธุรกิจ
เนาะ
นี่เรากินด้วยกัน
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อหลอดนะครับ
ระดับนักแสดงนะผมอยากให้มากินที่นี่ด้วยกัน
ยังมากินด้วยกันครับพี่น้องพ่อหลอดนะ
ถ้ามีสปอนเซอร์ดีๆใจดีใจดีเนี่ยซื้อมาไว้เลยกระติกน้ำร้อนมีแล้ว
นี่ให้เป็นโรงท่านสาวหน่อยครับพี่น้อง
ให้เป็นโรงทานไปเลย
โรงท่านสาวหน่อยเนาะ
อยากให้เป็นโรงทานไปเลย
นะครับขอบคุณพ่อหลอดครับ
ผมไม่ต้องการว่าต้องแก้วตอนนั้นตอนนี้ไม่ต้อง ใครอยากกาแฟมาเลย
มาเลย
ถ้ามีทุนผมจะซื้อมาตุนไว้เลย
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับ
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มือรวดเลยครับ12 มือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอ้แม่นมณีวันครับศิลปิน5คนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่29ครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอินฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่18 9 โมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่18เริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่24 9 โมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขาคุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่9ศิลปิน5คนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากว่าพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก 1,348 บาทเหลือ999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือป่ะครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่า3 มือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือ109 บาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือ109 บาทแล้วก็ มื้อ ไอ้หนึ่งลิงก์ 3 มื้อครับ 3 มื้อก็สิมีศิลปิน แต่ละ 3 วันหรือแต่ละหนึ่งลิงก์นะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ 3 มื้อในหนึ่งลิงก์ในราคา 290 บาทครับ 290 บาท แต่ว่าสันมื้อต่อมื้อ 109 บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก 1,348 บาท เหลือเพียง 999 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ แอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวีดัส สวัสดีครับ พ้อกันในกลุ่มปิดครับ